สวัสดีครับ มารีวิวรถแท็กนะครับรถแท็กยกดัมได้นะครับ เป็น หายี่ห้อก่อนหายี่ห้อก่อน เดี๋ยวก่อน อ๋อมิซูเครื่องยนต์มิซู นะครับเครื่องยนต์มิซู GM 131L นะฮะก็มี3เกียร์มีเกียร์ถอย เกียร์ 1เกียร์2นะครับ แล้วก็กระบะเป็นแบบว่ายกดัม แท็กก็ยังสวยอยู่นะครับ พอสวยใช้คำว่าพอสวย นะครับ แต่ไม่ใช่สวยมากและไม่ใช่ขี้เหร่ อันนี้มันขยายออกได้นิดนึงนะครับ เนี่ย ต้องคลายน็อตตรงนี้แล้วก็มันจะขยายออกได้อีกนิดนึง บรรทุกได้ประมาณ200โล300โลน่าจะได้ ขายเท่าไหร่ดีอ่ะ เกมลองเดินหน้ามา
9 บาท 2 คู่ร้อย ผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ
เข้าเกียร์ก่อน
รองเท้ามาจากโรงงาน 9 บาท
ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไว้บรรทุกพืชผลทางการเกษตร ขายเท่าไหร่ดีเนี่ย 12,000แพงไปไหม
รองเท้ามาจากโรงงาน คู่ละ 9 บาท 2 คู่ร้อย
ไม่น่าแพงนะ12,000นะเพราะเอา12,000ไปจ้างเขาทำไม่มีใครทำให้นะ12,000ไม่รวมส่งแล้วกันนะครับ
รองเท้ามาจากโรงงาน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ต้นทุนมาเท่าไหร่ก็ขายมั่วๆไปก่อน
ได้ค่ะ
นะฮะขายมั่วๆไปก่อนเป็นเครื่องยนต์
รองเท้ามาจากโรงงาน
นิ่มๆเลยนะครับ
คู่ละ 59 บาท
เครื่องยนต์นิ่มๆเลย
2 คู่ร้อย ผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ
สภาพใช้ได้เลยนะครับ
รองเท้ามาจากโรงงาน
โอเคนะครับ ตั้งไว้ก่อน 12,000 เผื่อใครซื้อ 14,000 15,000 ก็ว่ากันอีกทีนึง
คู่ละ 59 บาท 2คู่ร้อย ผู้ใหญ่รวมกันได้ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
รองเท้า